วันนี้ทีมงาน Business Intelligence รวบรวมข้อมูลผลการศึกษานโยบาย และก็ด้านกฎหมายต่างๆ ของประเทศสมาชิกในกลุ่มของอาเซียน เพื่อเป็นการดึงเม็ดเงินการลงทุนจากต่างประเทศให้ไหลเข้ามาลงทุนในประเทศของตนเองครับจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากเพราะจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อบรรดาผู้ประกอบการ SME แล้วก็เป็นข้อมูลที่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า SME นั้นพยายามที่จะผลักดันให้ผู้ประกอบการในบ้านเราได้รู้ถึงผลกระทบครับ ประเทศแรกที่เราจะมาติดตามก็คือบรูไน รัฐบาลได้เปิดเสรีด้านการค้าการลงทุน โดยอนุญาตให้นักลงทุนต่างประเทศ ถือหุ้นธุรกิจท้องถิ่นได้ 100% เต็ม ยกเว้นธุรกิจที่ต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เช่น เกษตร ประมง แปรรูปอาหาร ที่ต้องมีคนบรูไนถือหุ้นอยู่อย่างน้อย 30% ครับ ในขณะที่อินโดนีเซียรัฐบาลให้สิทธิพิเศษด้านภาษีแก่นักลงทุนต่างประเทศ เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมปลายน้ำ โดยอนุญาตให้ใช้ทรัพยากรภายในประเทศได้ เช่น การทำธุรกิจการเกษตร เหมืองแร่ อิเล็กทรอนิกส์ ยา อาหาร และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับ ส่วนกัมพูชาตอนนี้ยังไม่สามารถผลิตสินค้าได้มากเพียงพอต่อความต้องการของคนในประเทศ จึงมีนโยบายไม่กีดกันทางการค้า แต่ห้ามนำเข้าสินค้าบางประเภทที่ส่งผลต่อความมั่นคงและสิ่งแวดล้อม เช่น ไม้และข้าวที่จำเป็นต้องได้รับใบอนุญาตจากรัฐบาล ก่อนถึงจะสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้ ประเทศที่ 4 ครับ นั่นคือลาว ปัญหาตอนนี้คือระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน การคมนาคม และการมีแรงงานที่มีทักษะไม่มากเพียงพอต่อความต้องการ และยังไม่ได้มาตรฐาน นอกจากนี้นโยบายของรัฐบาลกลางและแต่ละแขวงมีหลายข้อที่ไม่เหมือนกันครับทำให้รัฐบาลลาวยังคงต้องทำการบ้านหนักมากยิ่งขึ้น ถัดมาคือมาเลเซีย มาเลเซียมีรัฐบาลที่วางแผนพัฒนาประเทศค่อนข้างชัดเจน โดยจะอนุญาตให้นักลงทุนต่างประเทศสามารถถือหุ้นได้ 100% เต็มในธุรกิจบริการ ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่ธุรกิจการท่องเที่ยว สุขภาพ ICT ขนส่ง รวมถึงการลงทุนในศูนย์กระจายสินค้าระดับภูมิภาค ศูนย์จัดซื้อสินค้าระหว่างประเทศ และการทำธุรกิจเหมืองแร่ครับ ส่วนประเทศที่เนื้อหอมที่สุดก็คือพม่าครับ ตอนนี้พยายามที่จะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดโอกาสให้นักลงทุนต่างประเทศเข้ามาลงทุนในธุรกิจโรงแรม และอสังหาริมทรัพย์ ในรูปแบบของ Build Operate and Transfer หรือการให้เอกชนรับผิดชอบ ระดมเงินทุน ออกแบบ ก่อสร้าง และเมื่อหมดอายุสัมปทานก็ต้องโอนให้กับรัฐบาลครับ นอกจากนี้ยังมีการลงทุนอีกหนึ่งประเภทที่อนุญาตให้ลงทุนเฉพาะด้านการสำรวจ และการขุดเจาะทรัพยากรธรรมชาติออกมาใช้ประโยชน์ร่วมกันระหว่างรัฐบาลและภาคเอกชนจากต่างประเทศด้วยครับ ส่วนทางด้านของฟิลิปปินส์รัฐบาลลดขั้นตอนของการดำเนินธุรกิจให้มีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นทั้งรัฐบาลส่วนกลางและในส่วนภูมิภาคโดยเน้นให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนสาธารณูปโภคพื้นฐานเช่นการก่อสร้างรถไฟฟ้าท่าอากาศยานและด้านพลังงานเป็นต้น ทางด้านของเวียดนามรัฐบาลลดกฎการค้าและการลงทุนให้เกิดความคล่องตัวแต่เปลี่ยนนโยบายส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศที่เป็นรูปแบบของกิจการร่วมทุน มาเป็นกิจการที่ลงทุนจากต่างประเทศทั้งหมดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในการท่องเที่ยวขนส่งภาคการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพครับ ลำดับสุดท้ายคือสิงคโปร์ที่ตอนนี้ไม่เรียกเก็บ Capital Gain Tax ส่วนอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลก็เก็บเพียงแค่ 17% และใช้ระบบให้จ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคลซึ่งถือว่าเป็นภาษีสุดท้ายครับแต่ก็มีบางธุรกิจที่สิงคโปร์ไม่อนุญาตให้ต่างประเทศนั้นเข้าไปลงทุนซึ่งได้แก่ธุรกิจด้านกฎหมายและกิจการที่เกี่ยวข้องกับรัฐวิสาหกิจครับ ข้อคำนึงที่สำคัญในการที่จะไปขยายธุรกิจในภูมิภาคอาเซียนนะครับก็คือกฎหมายและก็สิทธิประโยชน์ต่างๆที่บรรดาผู้ประกอบการคงต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะเข้าไปลงทุนในประเทศนั้นๆครับกลับมาเจาะลึกแนวความคิดในการทำธุรกิจอย่างชาญฉลาดได้ใหม่กับผมบรรพฒนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานผ่านช่วง Business Intelligence วันนี้สวัสดีครับ